ชี้ส่องคำสอนแห่งพระชินวรมุนีนา ดูราท่านสุสาสัปปุริสา ขอให้ตั้งโสตา ปงเจตนา ลงในตังคณิกาสมาธิ ตั้งสติประคอง ซึ่งมนสิการ ฟังอุทาน แห่งผู้ข้าทั้งหลายจะกล่าวในบัดนี้เถิด สิริสุภมัสดุพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่การดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นับถอยจากต้นนางรังทั้งคู่ เมื่อปีมะเส็งเพ็งวันอังคาร ฤกษ์ลุลาดอันลือชัย ลงเวลาปัจจุบันสมัยใกล้รุ่ง ครั้นเวลายามหนึ่ง ยังมีพระอนุรุทธะเถระเจ้า ไปไขข่าวแก่ชาวเมืองกุสินาราทั้งหลายทราบนั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,566 พรรษา ปัจจุบันสมัยธันวาคมมาส สุรทินที่ 8 วันศุกร์วันนี้เป็นปัจจุบันวาร รวมศาสนายุกาลแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ บัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ภายในมีพระสงฆ์เป็นเค้า ภายนอกมีทวยทายกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จักได้ประกอบยัญพิธีผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดอุดรโพธิ์ทอง บ้านขอนขว้าง ตำบลนาหนาด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ตั้งแต่วันที่ 8 คือวันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ดังนั้นพวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันจัดแต่งเครื่องเบิกพลีกรรม กระทำเทวตาพี บวงสรวงอัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุจักรวาล ให้ได้มาอนุโมทนา ในการเฉลิมฉลอง ในการสร้างอุโบสถขึ้นสำเร็จ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้จัดงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตในวันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไป ดังนั้นจึงขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลาย อันมีในหมื่นโลกธาตุจักรวาล จงได้เคลื่อนคาดญาตามาอนุโมทนาในคราวครั้งนี้ แล้วแลจงได้รับเครื่องพลีกรรม อันปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้จัดไว้ถวายดีแล้ว ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลาย จงอนุโมทนาโดยทั่วกัน อิธานิ ในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ
เอา ฆ้องคือบ่ลั่น ฆ้องคือบ่ลั่นขึ้น ฆ้องคือบ่ตี เอานั่นมันคือมุยมุย โอ้ย เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยลั่นไป
เอานี่ ตัวนี้ยังลั่น ยังดีดใส่เสื้อ ยังดีดใส่นี่
เขาหนีจากฆ้องยาย
ขอจบสักที ธรรมคุณตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมา จากสรวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง 16 ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุคบนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพ จบสำเนาบนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้งกองแกว่งเกวียนน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราช จดหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพระยาวาสุกรี ผู้มีฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษี ผู้มีญาณ จงดลบันดาลมาช่วยโดยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาคืน เนินภูผา พลางก้อยเสด็จลงตรงสู่ยังพื้นพระสุธาปฐพี แล้วเสด็จค่อยยับยั้ง เสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่ เพื่อให้ฤกษ์ให้ชัยในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการสวดพุทธาภิเษกเอ่ย Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาล ผู้มีนามชื่อว่าธตรัฐะ อันมีคนธรรพ์เป็นบริวาร จงเคลื่อนคาดยาตรา เสด็จลีลามารับเครื่องพลีกรรมทั้งหลายเหล่านี้ แล้วแลจงอนุโมทนา พร้อมทั้งปกปักรักษา ป้องกันภัยภยันตรายทั้งหลายที่ให้เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันออก Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาล ผู้มีนามชื่อว่าวิรุฬหะ อันมีกุมภัณฑ์เป็นบริวาร จงเคลื่อนคาดยาตรา เสด็จลีลามารับเครื่องพลีกรรมทั้งหลายเหล่านี้ แล้วแลจงอนุโมทนา พร้อมทั้งปกปักรักษา ป้องกันภัยภยันตรายทั้งหลายที่ให้เกิดขึ้นทางด้านทิศใต้ Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาล ผู้มีนามชื่อว่าวิรูปักขะ อันมีนาคเป็นบริวาร จงเคลื่อนคาดยาตรา เสด็จลีลามารับเครื่องพลีกรรมทั้งหลายเหล่านี้ แล้วแลจงอนุโมทนา พร้อมทั้งปกปักรักษา ป้องกันภัยภยันตรายทั้งหลายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันตก Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาล ผู้มีนามชื่อว่ากุเวรุราช อันมียักษ์เป็นบริวาร จงเคลื่อนคาดยาตรา เสด็จลีลามารับเครื่องพลีกรรมทั้งหลายเหล่านี้ แล้วแลจงอนุโมทนา พร้อมทั้งปกปักรักษา ป้องกันภัยภยันตรายทั้งหลายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศเหนือ สีสี ฝูงข้าไหว้พระมหาอุปคุตตนประเสริฐ มีศักดาล้ำเลิศกีนากว่าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ฝูงข้าขออาราธนาพระมหาเถระเจ้า เสด็จแต่น้ำคงคามหาสมุทร มาผ่ามารหาย ด้วยบาทพระคาถาว่า Yo yo upakuto mahāthero yaṃ yaṃ upakuttaṃ mahātheraṃ kāyabaddhamārasakivaṃ sabbe yakkhā palāyantu. Sabbe pisācā palāyantu. ฝูงผียักษ์และผีเสื้อ ฝูงเป็นใจพญามารสู่ทางทั้งหลาย อันมีใจอันมักพระเพทประเสริฐ สัพพัญญู palāyantu. จงพลันพายออกจากขงเขตประเทศที่นี้ก็ข้าเถิด
สาธุ